พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่ 84 ความยินดีที่ได้นมัสการในพระวิหาร ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆ จิตใจของข้าพระองค์ปรารถนา อะไรหา บริเวณพระนิเวศของพระยาเวห์ ทั้งใจและกายของข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดี ถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชน แม้นกกระจอกก็หาบ้านได้แล้ว และนกนางแอ่นหารังสำหรับตัวมันได้ ที่ที่มันจะวางไข่ออกลูก คือที่แท่นบูชาของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ผู้ทรงเป็นพระราชา และพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุข พวกเขาสรรเสริญพระองค์เสมอ คนที่พละกำลังของเขาอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข ใจของพวกเขาอยู่บนทางหลวงไปยังซิโยน ขณะที่ผ่านไปตามหว่างเขาบาคา พวกเขาทำให้เป็นที่น้ำพุ ฝนต้นฤดูปกคลุมที่นั่นด้วยพระพรนานา พวกเขาไปด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแห่งพระทั้งหลายในซิโยน ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอเงียบพระกรรณเถิด ข้าแต่พระเจ้าของยาโคบ ข้าแต่พระเจ้า ขอทอดพระเนตรโลกของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพระองค์ ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้ จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ คนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข